สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Minecraft นายต้าติดเมือง part ที่หนึ่งกันนะครับ เพราะว่า part ที่แล้วเนี่ยเป็น part ที่ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับนะไม่รู้ตั้ง part ศูนย์ทำส้นส้นเกือกอะไรไม่รู้นะคนดูบ่นเลย
Surprise, motherfucker.
Welcome to my world. Weapons ready. Let's dance.
This is what we have become. Take a last heroes of creation. Never mind where we come from, we are the only salvation. We're on the top now, when no one can take us down, and we can feel forever when no one can.
ในวันนี้นะครับเราก็จะมาใช้ชีวิตในเมืองกับนายต้าอีกแล้วเหรือนะฮะเชิญรับชมได้เลยครับผมย่านะ อย่างแรกนะครับตามที่เราได้บอกไว้ว่าภารกิจอาทิตย์ที่แล้วเอ้ยไม่ใช่อาทิตย์ที่แล้ว part ที่แล้วเนี่ยเราต้องยึดครองเมืองนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องไปหาเขาเรียกว่าพรรคพวกก่อนนะฮะนะไปดีกว่า แหมรู้สึกว่าอ้าวมีคนออนป่าวะเออมีนะ อ่านะ ผมนี่ต้องไปหาพรรคพวกครับอ่ะโอ้ยสวัสดีเฮ้ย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 ใครเนี่ยเฮ้ยใครใครเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้เฮ้ยหยุดหยุดหยุด หยุด หยุดเม่นยิงนะเฮ้ยหยุด เฮ้ยหยุด เฮ้ย หยุดเดี๋ยวหยุด เฮ้ยมาจากไหนเนี่ยเฮ้ย สวัสดีมาจากไหน เอ้าตั้งป้ายพูดไม่เป็นไงวะยิงหัวแม่งเลย ฮะมาจากไหนเนี่ย มาจากไหนวะอีหน้าตาไม่เคยคุ้น ใครว่าอย่าให้รู้นะ ไม่รู้ผมลงมาอ้าวลงมาจากไหนอ่ะแล้วเข้ามาได้ไงเนี่ยเฮ้ย ฮะ มาได้ไงเนี่ยอ้าวปักป้ายอีกเออ อ้าว ยังไง ผมได้พีมาแล้วได้มาจากไหนอ่ะฮะมาจากไหนโม้ปะเนี่ย ฮะ ฮะเออไหนไหนก็ไหนไหนละผมมีภารกิจให้คุณทำอย่างหนึ่งคุณช่วยอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเกาะเกาะเฮ้ยเกาะมาจากไหนเฮ้ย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 เกาะมาจากไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกาะมาจากไหนเดี๋ยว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 เกาะมาจากไหน นี่ยิงก่อนหยุดหยุดเอ้า จะไฟเหรอ skeleton ไฟเหรอไอ้ไอ้ ไอ้ไฟเหรอ ไฟเหรอเออตายดิหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนนะ เฮ้ยมาร่วมมือผมดิ รู้เปล่าถ้าร่วมมือผมเนี่ยผมจะยึดครองเมืองนี้เชียวนะเว้ยเออเมืองเนี่ยเป็นของเราหมดเลยเฮ้ยเฮ้ยหนีก่อนหนีก่อนเฮ้ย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  เฮ้ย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 เอาโดนด้วย เอาโคตรโหดเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดาบเพชรไว้จากไหนเนี่ยเฮ้ยไหนบอกเพิ่งลงมาเฮ้ย โคตรจะโฉดโอ้ยโอ้ย ร้อนเลยร้อนละอุ โอเค จัดไปอ่านี่บ้านของผมเองนะ ไปเลือกห้องกันเลยมาเดี๋ยวผมพาไปอ่ะเฮ้ย ทุบไปเนี่ยฮะรู้ไหมมันแพงขนาดไหนช่างมันเถอะขโมยมา <laughs> มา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 เฮ้ยเนี่ยบ้านนี่นี่ชื่อมิกกี้ไก่ผมเอาเอาโซเตียเอ้ยติดต่ออีกนะอยู่ห้องไหนเนี่ยเอาเฮ้ยนี่ห้องอันนี้มันห้องนั่งเล่นอย่ายุ่งนะตามผมมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บไหนคุณจะเลือกห้องไหนฮะเอาห้องไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเคยถามเจ้าของห้องมาเนี่ยเป็นไรเนี่ยทำไมคุณไม่พูดไม่จาผมเลยบอกผมหน่อยเป็นอะไรคุณเป็นอะไรนะเอาอีกแล้วแปะป้ายอีกแล้วพูดก็ได้พูดก็ได้ครับปัญหาเนี่ยเออยิงเลยอืมอ่ะขอนัดหนึ่งนี่ขอนัดหนึ่งนี่ถามดีๆบอกเป็นคนเออเป็นอะไรบอกดีๆนะอืมมีแปะอีกแล้วอีลำบากนะเนี่ยอ๋อเป็นใบอืมอ่ะเลือกห้องนี้ใช่ไหมไหนเอาห้องนี้เหรอโอเคเจอกันพรุ่งนี้เช้าต้องนอนก่อนง่วงไม่ไหวเอ้าแมงมุมแมงมุมเฮ้ยโอเคอ้าวเตียงไงแป๊บหนึ่งเอ่อเอ่อเอ่อคำสั่งแป๊บโอเคได้เตียงมาแล้วนอนฝันดีครับเอานอนดิให้มึงอะนอน <laughs> โอ้ยโอ้ยมึนเว้ยโคตรจะมึนเลยเฮ้ยไปหามันหน่อยดิไปไหนวะอืมเฮ้ยเช้าแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเช้ามืดแล้วเฮ้ยเอาเฮ้ยมันไปไหนวะเงียบเงียบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยของกูเฮ้ยกลับมาเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยมันไปไหนแล้ววะเอาหายเดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยมันไปไหนวะโอ้ยเจ็บแป๊บนึงกินแอปเปิลก่อนเฮ้ยเอาเฮ้ยมันไปคำเฮ้ยมันหนีทำไมวะเดี๋ยวพิรุษมีพิรุษเฮ้ยกลับมาเอาเฮ้ยมาเฮ้ยเฮ้ยกลับมาเฮ้ยโอ้ไปแล้วมันไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยมามากูไม่ได้แล้วเดี๋ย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 วมาไอ้ไอ้ไอ้อย่าไอ้ไอ้ ท้ายก็แค่โจร โอ้ย อะไรวะ โคตรเหนื่อยเลย แม่งขโมยของไปโคตรเยอะเฮ้ยไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปอะไรเนี่ย ไอเวนเดี๋ยวรู้เลยโหเฮ้ยเฮ้ยมันตายไม่ใช่แล้วมันตายไม่ใช่เหรอวะเฮ้ย
No.
แปะป้ายได้ไงวะเฮ้ยเรื่องนี้มันมีเงื่อนงำแล้ว ขโมยของไม่ไม่พอไม่เชื่อหรอกเว้ยมันอาจจะเป็นคนอื่นน่าจะเป็นเด็กมือบอล นะ ไม่เชื่อหรอกครับก็จบไปแล้วสำหรับ part หนึ่งเนี่ยวันนี้เราก็เจอคนที่ อะไรก็ไม่รู้อยู่ดีเขาก็ผมไปชวนเขามานะแล้วเขาก็ทำตัวอย่างนี้ครับขโมยของผมไปนะผมเลยฆ่าเขาเลยเนี่ยนะแต่ว่าอยู่ดีๆเขาก็หายไปไงก็ไม่รู้นะฮะแล้วป้ายอยู่ดีๆก็มีป้ายปริศนามานะมาอยู่หน้าบ้านผมนะครับก็ถ้าอยากรู้ว่าเขาเป็นใครเนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe ตรงข้างล่างด้วยนะครับและอย่าลืมกดไลค์คลิปด้วยนะฮะ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมมาแสนนานเจอกัน part หน้าสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ปุ่ม Subscribe อยู่ใกล้ๆแล้วกดตรงรูปแมวได้เลยครับผม Yeah.